นพวารพระเมตตา วันที่แปด วันนี้จงนำวิญญาณของผู้ที่ถูกคุมขังในไฟชำระมายังเรา จงชุบตัวเขาในห้วงลึกแห่งความเมตตาของเรา ขอให้กระแสโลหิตของเราทำให้เปลวไฟอันร้อนแรงที่เผาไหม้พวกเขาเย็นลง เรารักวิญญาณเหล่านี้มากเหลือเกิน เขากำลังชดใช้ผลแห่งการกระทำของเขาตามพระยุติธรรมของเรา พวกลูกมีอำนาจที่จะแบ่งเบาความทุกข์ของเขาได้ ขอให้ลูกนำพระคุณการุณจากขุมทรัพย์แห่งพระศาสนจักรของเรา และอุทิศพระคุณเหล่านี้แก่พวกเขา หากพวกลูกได้รู้ถึงความทุกข์ทรมานของพวกเขาแล้ว ลูกจะอุทิศส่วนกุศลให้แก่เขาอย่างไม่มีวันหยุดยั้ง และใช้หนี้ตามพระยุติธรรมของเราแทนเขา ข้าแต่พระเยซูเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา พระองค์ตรัสว่า เราปรารถนาให้ลูกมีความเมตตา เพราะเหตุนี้ พระเยซูเจ้าข้า ลูกขอนำวิญญาณในไฟชำระ ซึ่งเป็นที่รักยิ่งของพระองค์ แต่ต้องใช้โทษตามพระยุติธรรมของพระองค์ ขอให้พวกเขาได้เข้ามาพำนักในดวงพระหฤทัยอันเปี่ยมด้วยความเมตตาของพระองค์ด้วยเถิด ขอให้กระแสธารแห่งพระโลหิตและน้ำ ซึ่งหลั่งไหลมาจากดวงพระหฤทัยของพระองค์ ดับเปลวไฟที่กำลังเผาพวกเขาให้บริสุทธิ์ เพื่อว่าณที่นั่น พลังแห่งความเมตตาของพระองค์จะได้รับการสรรเสริญด้วยเช่นเดียวกัน ข้าแต่พระบิดานิรันดร โปรดทอดพระเนตรมายังวิญญาณที่กำลังทนทุกข์อยู่ในไฟชำระ บัดนี้พวกเขาได้เข้ามาพำนักอยู่ในดวงพระหฤทัยอันเปี่ยมด้วยความเมตตาของพระเยซูเจ้าแล้ว ลูกวิงวอนขอพระองค์ โดยอาศัยพระมหาทรมานอันน่าเศร้าสลดยิ่งของพระเยซูเจ้า พระบุตรของพระองค์ และโดยความทุกข์ทรมานทั้งหลายที่ท่วมท้นพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ โปรดประทานพระเมตตามายังวิญญาณซึ่งอยู่ภายใต้การพิจารณาอันยุติธรรมของพระองค์ด้วยเถิด โปรดอย่าทอดพระเนตรพวกเขาเหล่านี้ด้วยหนทางอื่นเลย นอกจากผ่านทางรอยแผลของพระเยซูเจ้า พระบุตรสุดที่รักของพระองค์แต่ทางเดียวเท่านั้น เพราะลูกทั้งหลายเชื่อมั่นว่า ความดีงามและความเมตตาของพระองค์หาขอบเขตมิได้ อาเมน
เจ้าข้าลูกวางใในพระองค์พระเยซูเจ้าข้าลูกวางใจในพระองค์พระเยซูเจ้าข้าลูกวางใจ ในพระองค์
สายประคำพระเมตตา
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต อาเมน เชิญเสด็จมาข้าแต่พระจิตเจ้า
เชิญเสด็จมาสถิตในดวงใจสัตบุรุษ และทรงบันดาลให้รุกร้อนด้วยความรักของพระองค์
โปรดประทานพระจิตของพระองค์ และสรรพสิ่งจะอุบัติขึ้นมา
แล้วพระองค์จะทรงเนรมิตแผ่นดินขึ้นใหม่ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงสอนใจสัตบุรุษด้วยการส่องสว่างของพระจิต โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายซาบซึ้งในความเที่ยงธรรมโดยพระจิตนั้น และโปรดให้ได้รับความบรรเทาจากพระองค์ท่านเสมอ เดชะพระคริสตเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย อาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์
โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด อาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตะมารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้า พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงเนรมิตฟ้าดิน ข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย ทรงปฏิสนธิเดชะพระจิตเจ้า ทรงบังเกิดจากพระนางมารีพรหมจารี ทรงรับทรมานสมัยปอนเทียสปิลาต ทรงถูกตรึงกางเขน สิ้นพระชน และทรงถูกฝังไว้ เสด็จสู่แดนมรณะ วันที่สามทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย เสด็จสู่สวรรค์ ประทับเบื้องขวาพระเจ้า พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ แล้วจะเสด็จมาพิพากษาผู้เป็นและผู้ตาย ข้าพเจ้าเชื่อในพระจิตเจ้า พระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์สากล ความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์ การอภัยบาป การกลับคืนชีพของร่างกาย และชีวิตนิรันดร อาเมน
ภาคพระมหาทรมาน ข้อหนึ่ง พระเยซูเจ้าทรงเข้าตรีทูต ขอให้ลูกเป็นทุกข์ถึงบาปอย่างแท้จริง บทภาวนาสิบบทนี้ ลูกขออุทิศให้แก่วิญญาณในไฟชำระ เป็นพิเศษสำหรับวิญญาณที่ไม่มีใครนึกถึง ข้าแต่พระบิดานิรันดร ลูกขอถวายแด่พระองค์ ซึ่งพระกาย พระโลหิต พระวิญญาณ และพระเทวภาพแห่งพระบุตรสุดที่รักของพระองค์ พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าของลูกทั้งหลาย เพื่อชดเชยบาปของลูก และของชาวโลกทั้งมวล เดชะพระมหาทรมานอันน่าเศร้าสลดยิ่งของพระเยซูเจ้า ขอโปรดเมตตาลูกและชาวโลกทั้งมวลเทอญ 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 ข้อสอง พระเยซูเจ้าทรงถูกเฆี่ยน ขอให้ลูกรู้จักให้อภัย บทภาวนาสิบบทนี้ ลูกขออุทิศให้แก่ผู้ที่ต้องการพระเมตตาของพระเจ้ามากที่สุด ข้าแต่พระบิดานิรันดร ลูกขอถวายแด่พระองค์ ซึ่งพระกาย พระโลหิต พระวิญญาณ และพระเทวภาพแห่งพระบุตรสุดที่รักของพระองค์ พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าของลูกทั้งหลาย เพื่อชดเชยบาปของลูก และของชาวโลกทั้งมวล เดชะพระมหาทรมานอันน่าเศร้าสลดยิ่งของพระเยซูเจ้า ขอโปรดเมตตาลูกและชาวโลกทั้งมวลเทอญ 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 ข้อสามพระเยซูเจ้าทรงรับสวมมงกุฎหนาม ขอให้ลูกมีความอดทน บทภาวนาสิบบทนี้ ลูกขออุทิศให้แก่ทุกคนที่มีส่วนในชีวิตประจำวันของลูก ขอพระแม่คุ้มครองและประทานสิ่งที่ดีที่สุดแก่เขาด้วย ข้าแต่พระบิดานิรันดร ลูกขอถวายแด่พระองค์ ซึ่งพระกาย พระโลหิต พระวิญญาณ และพระเทวภาพแห่งพระบุตรสุดที่รักของพระองค์ พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าของลูกทั้งหลาย เพื่อชดเชยบาปของลูก และของชาวโลกทั้งมวล เดชะพระมหาทรมานอันน่าเศร้าสลดยิ่งของพระเยซูเจ้า ขอโปรดเมตตาลูกและชาวโลกทั้งมวลเทอญ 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 ข้อสี่พระเยซูเจ้าทรงแบกกางเขน ขอให้ลูกมีความสุขุมรอบคอบ บทภาวนาสิบบทนี้ ลูกขออุทิศแก่สมเด็จพระสันตะปาปา พระสังฆราช พระสงฆ์ นักบวชชายหญิงทั้งหลาย และผู้ทำงานแพร่ธรรมทุกคน ข้าแต่พระบิดานิรันดร ลูกขอถวายแด่พระองค์ ซึ่งพระกาย พระโลหิต พระวิญญาณ และพระเทวภาพแห่งพระบุตรสุดที่รักของพระองค์ พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าของลูกทั้งหลาย เพื่อชดเชยบาปของลูก และของชาวโลกทั้งมวล เดชะพระมหาทรมานอันน่าเศร้าสลดยิ่งของพระเยซูเจ้า ขอโปรดเมตตาลูกและชาวโลกทั้งมวลเทอญ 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 ข้อห้า พระเยซูเจ้าถูกตรึงและสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ขอให้ลูกรู้จักรักพระองค์ บทภาวนาสิบบทนี้ ลูกขออุทิศให้แก่คนเจ็บและคนใกล้จะสิ้นใจ ขอให้เขาสิ้นใจในพระพรของพระเจ้า ข้าแต่พระบิดานิรันดร ลูกขอถวายแด่พระองค์ ซึ่งพระกาย พระโลหิต พระวิญญาณ และพระเทวภาพแห่งพระบุตรสุดที่รักของพระองค์ พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าของลูกทั้งหลาย เพื่อชดเชยบาปของลูก และของชาวโลกทั้งมวล เดชะพระมหาทรมานอันน่าเศร้าสลดยิ่งของพระเยซูเจ้า ขอโปรดเมตตาลูกและชาวโลกทั้งมวลเทอญ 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 ข้าแต่พระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ทรงฤทธิ์และผู้ไม่รู้ตายขอโปรดเมตตาลูกและชาวโลกทั้งมวลเทอญ ข้าแต่พระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ทรงฤทธิ์และผู้ไม่รู้ตายขอโปรดเมตตาลูกและชาวโลกทั้งมวลเทอญ ข้าแต่พระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ทรงฤทธิ์และผู้ไม่รู้ตายขอโปรดเมตตาลูกและชาวโลกทั้งมวลเทอญ
เจ้าข้าลูกวางใจในพระองค์พระเยซูเจ้าข้าลูกวางใจในพระองค์พระเยซู เจ้าข้าลูกวางใจ ในพระองค์ พระเยซู เจ้าข้าลูกวางใจในพระองค์พระเยซู เจ้าข้าลูกวางใจในพระองค์พระเยซู เจ้าข้าลูกวางใจ ในพระองค์